นี่เอาดิ
นี่มาแล้วครับทีมงานครับผมปากกาปากกานี่ทีมงาน นี่
โชว์
บอกแล้ว
สภาพเลย
เฮ้ยจับ สภาพนี่วันนี้เราครับลาบปากกาของเรานี่
ลาบอะไรนะปลาอะไรวะ
ปากกาปากกาปากกาครับลาบครับเดี๋ยวจัดเลยครับเมนูเด็ดวันนี้ มีเครื่องดื่มเล็กน้อยครับผม มาครับ ครับสวัสดีเพื่อนพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nakeng Fishing ครับผม เดี๋ยวเรามาตกปลาหมายธรรมชาติกันนะครับที่นี่เป็นหมายแม่น้ำลพบุรีนะครับผมมาครับมาชมกันเลยครับ ลองดูดิว่ามันจะเป็นไงวะ มันมองไม่ค่อยชัดนะ
เฮ้ย
วัดดิหัวหน้าเอาดิ
ฮะ
วัดเลย
พี่เอาเลยเหรอ
เอาดิเฮ้ยหัวหน้าเหยียบมันแล้วเปล่าวัดเลยเออหมุนหมุนหมุน
โอ้ยสาย
หมุนเลยหนักไหมหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่พี่
ยกสูงยกสูงยกสูงไม่ต้องต่ำยกสูงยกสูง ไม่ใช่หัวหน้าเหยียบปลายคันนะ
ฮะ
อย่าไปคันว่าเมื่อกี้เนี่ย
เออปลาอยู่นี่ตัวเนี้ย
ยกสูงยกสูง มีตัวไหม
เขาใช้สวิงเปล่า
นี่ มันเข้าฝั่งแล้วเนี่ย
ไม่ต้องยกสูงยกสูงนี่ยกสูงไม่ต้องวางเอสไม่ต้องวางคันยกสูง ยกสูงยกสูง ต้องวางคันยกสูง
หนักไหมหนักได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ปลาเฮ้ยมีปลาวะ
บาบูบาบูฮู
ปลาบูไง
บาบู
เฮ้ยปลากาเฮ้ยปลากาเฮ้ยเฮ้ยปลากาปลากาแม่ง จับจับจับ ฮะ
พี่ต้องเอาเข้ากล้องแล้วนะเนี่ย
อัดไปแล้วแต่ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่า
วิ่งมาดิวิ่งมาโชว์กล้องเลยดิ
เดี๋ยวกล้องนี่เฮ้ยปลากาว่ะ แม่งของจริงว่ะตัวเนี้ย
โอ้เกี่ยวทั้งหลังเกี่ยวทั้งปากเลยอะหลุดยากเลย
เออไม่แน่ละมันอยู่
เออ เฮ้ยเดี๋ยวอัดเดี๋ยวตีอัดเหมือนเดิมเดี๋ยว แบงค์โชว์กล้องเลยแบงค์ มาแล้วมาแล้ว ยัง
นี่เอาดิ
นี่มาแล้วครับทีมงานครับผมปากกานี่
<laughs>
ทีมงาน นี่
โชว์
โชว์กล้องเลย
เออ
ปากกาทีมงาน เฮ้ยนี่ตรงนี้
ไม่ได้เอามาก็ได้
ปากกา
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะปลาตัวแบบเนี้ย
โอ้ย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 ขยงขยงล่อขยง
แช่น้ำก่อน
เดี๋ยววะของจริงวะ เฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะอันกลางอ่ะ
น้ำมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันแรงนะเนี่ย
น้ำล่างมันแรงไง
เนาะ
มวลอากาศน้ำมันต่ำ
น้ำล่างมันแรง
มันให้ความเย็นมันสูง
หรือว่าตรงนั้นเป็นร่องน้ำพอดี
บวก บวกอารมณ์
ไอสัตว์ เอา ปากกาแม่งได้น้องเลย
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยเข้านะครับ ลมแรงไปหน่อย
นี่ ถ้าติดยอมไหมอะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:16 น.นะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับผม นี่
ไป2:16เลย เก่งมาแล้วเก่ง เก่ง ยี่สกเข้ายี่สกเข้า โอ้ขยง นี่ครับผม แหยงครับขยงขยง
ตัวมีไซส์ครับขยง
ตัวมีไซส์ตัวมีไซส์ เข้าคู่อ่ะ
ตรงฝั่งเกาะนี่มีปลาปะข้างล่าง นี่ดูปลาพี่เห็นปลาพี่ยัง เขาจะตายแล้วว่ะตายไหมเนี่ย ไม่ตายว่ะ มันตายเหรอไม่ยัง
ก็ตายไปตายใจต่อ
ตายยังไงเนี่ย
โดนเหล็กขึ้นมา ขึ้นบกแป๊บนึงก็ตายแล้ว
เหรอ ที่หายแล้ว มันก็ได้กินไวดีกว่าเนี่ย
ปลาบุญเยี่ยงอะสวย
มันเนี่ยพี่ขว้างมันเนี่ยมันก็ไหลไปหาหนู มันกิ้งไปนะ
แล้วก็พอตีไปปุ๊บ เรียบร้อยแน่
นี่ลง YouTube เปล่าลง YouTube เปล่า นี่มีเด็กน้อยมาด้วยครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับผมเสียนเด็กน้อยครับเจ้าถิ่นครับนี่ ลงเลยลงเลยลงไปกี่คันนะสองคันปะ
สองคัน
สองคันมาดูครับจะได้แต้มเปล่ามาลุ้นกันครับ ถ้าเกิดปลากินนี่เรียกพี่นะ พี่ไปถ่ายฮะ นะครับมาลุ้นครับ
เอาแล้วพี่
ไหนวัดเลยวัดดิดึง
ไม่อยู่
วัดดิวัดดิ
แป๊บนึง
กินเปล่ากินเปล่าถ้ากินวัดเลย
รู้วะ
วัดเลยวัดเลยถ้ากินอ่ะ
ไปว่ะ
ดึงเลย เอ้าติดแล้ว
ใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่
ติดต่อ
ใครใหญ่ เอฟมาไม่รอน้องกันนะน้องตามไม่ทันเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลงไปพี่ลงไป
ลากเข้ากอแน่
เอาแล้วเขาต่อไงเมื่อกี้มันดึงแล้วดิ
โดนแล้วโดนแล้ว ได้ลงน้ำแน่ลากเข้าต่อแล้ว
แล้วเมื่อกี้มันดึงเลยใช่ไหม ไม่ได้วัดมันหรอก
ลอกลั่นไหมอะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันดึงใช่ไหมมันกิ้งๆมา
ไปคันโป่ง
ไปคันโป่งนะ
เอามึงเดินตามถูกมาเหรอ
เออมันติดต่อวะ
น่าจะลากเข้ากอ
เหรอ
เฮ้ยจอดในวัดลองจอดในวัด
วัด
สองตัวนี่พี่ใช้เบ็ดสองตัว สองตัวติดไงติดต่อ
ถ้าปลากินตัวนึงก็มีเบ็ดตัวนึงก็เกี่ยวต่อ เยอะเบ็ด
อ๋อเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ย
ไปเจ๊รถผมไปเลย
บอกได้วัดเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
หลุดแล้ว
กี่ตัวเนี่ย
ตรงเข้าไป
เป็นง้างวะหนู ลมแรง
ถ้าลมนิ่งแล้วน้ำลงแล้วแดด มันปลาติด
เส้นเจ้าถิ่นนี่หว่าไอ้เก๋
เฮ้ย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 กระโดด
นั่นไงปลาอีกแล้ว
โอ้ยตัวเบลอเลย
เฮ้ยได้แล้วพี่สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ไหนเดิมเลย ได้ลาบแล้วพี่
ไปไปไป ถือไปเลยออกกล้องออกกล้องถือไปเลยถือไปเลย โน่นโน่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น
ไปออกกล้องเนาะ
นู่นนู่นนู่นออกกล้องนู่นกล้องอยู่นู่น
เอาเลย เกี่ยวจมูก
ติดจมูกไงโอ้ตายแล้ว
มันโฉบ
นี่นี่นี่สองแต้มแล้วสองแต้มแล้วปากกา
อ๋อสัตว์ไหลสดด้วย
เฮ้ย
มันโฉบไปดิ
โอ้ย
แข็งเลยแล้วปั้นข้างนอกให้แบบนิ่มๆตีแล้วมัน
อ๋อ
ลำมันกระจายออกปลาเข้าดีอย่างเงี้ย
อ๋อแจ๋วเลยทีอย่างนั้นนะ แต่พี่ผสมน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดเลยวัดเลยกินแล้วเนี่ย พันกลางใช่ไหมมีเนี่ย ที่มันดึงดึกอ่ะ ดูไหมดูไหม วัดเลย ดูดิกินเปล่า กินไหม วัดเลยดึงเลยดึงเลย
มันดึกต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 ึกเลยวัดเลย
ถึงว่าถึงมือเปล่ามีตัวเปล่า
ไม่ลมมันแรงลมมันพัดไปด้วย
ลมมันแรงไง
อยู่
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ไม่รู้ดึงสวนมืออยู่
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
กำมัง
เฮ้ยปลาตะเพียนวะเฮ้ย เฮ้ยเอาโอ้โห เฮ้ยลงเฮ้ยโชว์กล้องนี่โชว์กล้องนี่ ลงโชว์กล้องหน่อยโอ้ยของจริงว่ะเฮ้ยจับดีดิ นี่นี่นี่มาแต้มแล้วมาแต้มแล้วครับ เฮ้ยของจริงว่ะกี่แต้มเนี่ยสองแต้มนะ
สองแต้มนี้เบ็ดใครเนี่ยสองแต้มเนี่ย
ดึงเบ็ดขึ้นดึงเบ็ดขึ้นหมุนหมุนหมุนเบ็ดขึ้นพี่
ระดับมียูทูบเบอร์มาไม่ต้องห่วง
สองแต้มแล้วนะ
เกม เขาเล่าว่าไก่พ่อมา
พี่ อันนี้พี่ตีอ่ะ
พี่แกง นั่น
เฮ้ยติดเปล่า โอ้ยเหรอพี่
เบ็ดโกงเลยอ่ะ
เยอะกันใหญ่นะเฮ้ยโอ้ยจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กลางน้ำอ่ะ
เข้ากล้อง เข้ากล้องเข้ากล้อง
ปลามันอยู่กลางน้ำอ่ะ
เข้ากล้องก่อนเข้ากล้องก่อน
หลุดนะพี่เก่งของหลุดนะ
เฮ้ยเข้ากล้องเข้ากล้องก่อนโอ้โหของจริงว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพูดดีพูดดีปากกำมังพูดดี
ไม่เอา
โอ้ไม่พูดอ่ะ
ตีเบ็ดมันไม่น่ากินกินเฉย
ฮะเอาพี่บอกแล้ว 30 บาท
ตีเบ็ดกิน
ขึ้นมาลาบเลย ลาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับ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 เฮ้ย
ตีเบ็ดไปกลางน้ำไม่น่ากินก็กิน
อ้าวเหยื่อมันดี 30 นี่
พี่ สงสัยต้องเอามากลางน้ำหมดทุกอันแล้วล่ะเนี่ย
30 บาทโลนึงเอาไปเลย เอาเปล่า ตังค์ไม่มี หยอกพี่หยอกพี่หยอก
ปลาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยก็มัง
นี่ไงเออตัวดีเนี่ยเฮ้ยใส่ได้แต่กระชังใหญ่หลุดนะจะไป ให้มันตายเลย
บอกเบลที่
ทำลาปลาไปไหม
ชอบรู้ด้วย
ทำลาปลาไป
กอมันขึ้นแบบ
แดกเลยตัดของฟรี
รอ
ขึ้นใจมันนี่เลย
ใครหั่นเนี่ยหั่นเองเหรอ
ต่อเฉยแล้วว่ะ
ไอ้หั่นเองที่นะพ่อผมอ่ะไอ้หั่นโคตรหนาเลย
ไม่ข้างในมันจะได้แบบ
ดีดีมันทำไม
เขาเรียกอะไร
มีเดียมมีเดียมไง
มีเดียมเลย
หมักมา
แล่
โอ้ยเหี้ยอันตรายว่ะ
ด้วยพี่
มาตรงนี้ก็เหี้ยแล้ว มาตรงนี้ก็เหี้ยแล้วโอ้โห
พาทหารตำรวจ
เฮ้ยดูหนมปังนี่เกี่ยวด้วยว่ะ มันไม่กิ้งไกลยังวะ
เฮ้ยไอ้บิวไอ้บิวโดดน้ำแล้ว ย้ายไป
เหี้ยชัก
ไอ้บิวไอ้เหี้ยเดี๋ยวตก
เปลี่ยวแล้วไง
ก็เตรียมของ มีแล้ว
ทางไหนเฮ้ยนี่ในกระเป๋าพี่
แดงทำอะไร ของเขามาต้องไปซื้อป่ะ
เดี๋ยว
จ้างไป ลาบ
เฮ้ย
ข้าวคั่วพริกผง
ตกใจ
ได้นะทำได้
แบงค์ทำเป็นเหรอ
พี่เดียวกันวะน่ะ
เออเขาก็มีความสุข
พี่เปิด เดี๋ยวเปิดยูทูบทำเอา พี่ฆ่าให้ผมนะผมไม่ทำบาป
ได้มึงลาบเลยนะมานี่พี่ทุบหัวให้
ไม่รู้ว่าเปิดรับตังค์เมื่อไหร่
ฮะ
มานี่เอามาเลยมาเลย
ว่ามีนะ
ไม่ได้
เอาละ
ไม่ลอง test ก่อนเหรอ
ใครเป็นพ่อครัว
test
เออลองนี่
ไม่ฟรีนะ
ฮะ
เสียค่าอุปกรณ์
เข้า
เพราะอุปกรณ์มีต้นทุนอยู่แล้ว
ค่าคุ้มค่าเข็มใช่ไหม
แค่ค่าต้นทุนน่ะ ดูแค่ลายแรกที่สักมาไงโอ้โหแม่
สวย สวยสวย
ก็บิวก็บอกแล้ว5 บาท 10 บาท ไอ้สัตว์ไม่เอา
กินไปเลย
เจมส์ มึงทำเปล่า
อะไร
ทำดิ
ไอ้สั่งนานเราอยู่ตรงนั้น3 ชั่วโมง ลงเส้น2 วันเลยเหรอ
12 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ลงเส้น
เราเพิ่งเคยกลับเครื่องไง
ฮะ
อ๋อ
เรา
เอาบ้านเราลองมากเดี๋ยวพี่ไม่ได้ใช้หรอก
ยังไม่ค่อยรู้รอบเครื่องไม่ค่อยรู้อะไรตอนแรกหรอก
นี่มันสอนปลาสวายเลยเนี่ย สวายไม่จิกว่ะ เดี๋ยวลากขึ้นมาเหรอ ของสับเลย
ทำกี่ตัว
3 ตัว
เอามาเดี๋ยวเอาให้มา
พี่เรียนที่ไหนเนี่ยไม่ส่วนไปเรียนด้วยผมลง เรียนเท่าไหร่คันเรียนเท่าไหร่พี่ 25
25,000
ได้เครื่องแล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อย เพื่อนเราไม่เรียน
แต่นี่ไม่ได้เรียนเนี่ยแต่ก็ลงไม่ได้เรียน
มีถุงป่ะ
มันเรียนกันหนังข้างเรื่องนี่ไง
โอ้ถุงไม่อยาก
ถ้าเราผมว่าอันนี้ที่พี่คิดนะ ถ้าเราไปลอง
และไอ้ปลาปลาที่
ผิดลองถูกเองอะ เราไม่รู้หลัก
เป็นยังไงไม่รู้น่ะ
การเอาวางเข็มการเอาเรียงอะไรเงี้ยเราไม่รู้เราไปเรียนดีกว่า
เฮ้ยโห ไปไม่โฟมผมกว้างแล้ว
เสียเงินนะ
กระดูกสั่นไปกดเลย
เสียเงินกับการเรียนรู้ไม่ขาดทุนหรอก
ใช่
อย่างนั้นก็อยู่ในมันก็เป็นวิชาเราได้อยู่
โคตรจางเลยที่ต้องไปเติม เรื่องไม่แดกไข่ไปแกะมาเนี่ย
ได้ ต้องลองไงเพราะของเขาดีแล้วต้องแดกไข่เลย
ได้ร้านที่พี่ไปเรียนนะลายแค่นี้เนี่ยลายแค่นี้ ลายแค่นี้ ร้านอื่นก็ไม่ถึงพันหรอก ร้านที่พี่ไปเรียนนะก็ลายแค่นี้3,500คือเขาเก่งอ่ะเขาไม่ด้อยค่ารอยสักอ่ะบางคนเขาด้อยว่าราคาถูก จัดโปรลพบุรีมีนะจัดโปร99 บาท
ที่ไปสักที่นี่ไหมหรือว่า
ใช่
เอาทางที่ทาง
อันนี้สักเนี่ยแล้ว
ลาบครับ
นี่เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่ไปตัดออก เดี๋ยวตัดไปลงไปดูเข้าไปดูนะ
อันนี้ถูกอันนี้สักช่างเก่า
ลาบไปลาบเลย
สัก
ไอ้ตรงหน้าอกพี่จะทางนี้
วิทย์เหรอใช่หน้าอกช่างที่สุรชัยในเมือง
ทางนี้นะ
ไม่มี
นี่ดูนะ
แต่มีนะ
เอาเลยดึงเลยดึงเลย
สายหนึ่ง
ดึงเลยดึงเลย
เขารับสอนแค่15,000แต่เราไม่ชอบงานเขา เขาชอบงานคนนี้
อะไรกินกินแล้ว เฮ้ย
ไม่
ขึ้นมันขึ้นกินเลย
แต่ว่าไล่เงา
มีตัวเปล่า ปลาอยู่ตรงนี้พี่ ไม่ได้นอนว่ะเฮ้ย เฮ้ย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โชว์กล้องโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วย
เดี๋ยวรูดอีก
กล้อง
นี่กล้องนี่กล้องนี่
ดูอยู่นะ
โชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วย
ปลาตะเพียน
ฮะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนไง
อร่อยบอกว่าพ่อพี่มาไกลอร่อย
ด้วยดูกัดปะเนี่ย
โดนถูกที่ปลา
ปลากัดกันเลยใช่ไหม
รอยปลากัดเนี่ย
เข้าเหรอเข้าเป็นไอ้นี่เหรอ
ใส่กระบอกเลยใส่กระชังเลยพี่ปั้นให้
น่าจะมีตัวใหญ่กว่ามันอีกเยอะ
โอ้เหยื่อเก่งดีล่ะ
ไอ้เก่งมาบ่อยที่ไหน
มันมีตัวอะไร
เฮ้ยของพี่กี่แต้มมาเนี่ย4 แต้มนะ5เอาดิ
เก่งของจริงเลยอ่ะ
4หรือ5 4ของเราได้กี่แต้มแล้ว
ถูก
0นี่ มาใส่กระชังเลยใส่กระชังเลย เฮ้ยมันโดนอะไรกลับเนี่ยไอโดไง ไอเขาไงเอาไหมไม่
ร้อนหน่อยเนี่ย โอ้โหบิว ปิวหมดน้ำแข็งอะไร
ก็มึงไปนั่งตากแดดมามันร้อนเลย
ตอนนี้พี่ดูใส่เสื้อดอกตัว อ๋อแป๊บนึง
ได้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา3:40 นาทีครับแต่ยังมาเรื่อยๆนะครับ3:40แล้ว ลุยกันต่อครับหมายแม่น้ำครับ ไหนเอานี่ ปิดเปล่าเอาวัดดิ
เฮ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็หมุนนี่หมุนเออ
เฮ้ยดึงกามั้งเนี่ย
มีการดึงนี่หมุนนี่หมุนนี่เออ
ว่าปลาอยู่ตรงเดียวจริงๆนะเนี่ย
ไหนขอตัวนี้ตัวใหญ่จริงว่าเอา ตัวนี้ยงสูงนี่ เออเนี่ยฮะ
ทำไหมเนี่ยปลาช่อน
อีกาเปล่าจริงเปล่า
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกแกทำ
ไหนอะไม่เห็นตัวเลย
พี่บอกแกทำ
นี่
นี่ไงติดคันนี้มาแน่เลยเนี่ย
อันไหนเดี๋ยวติด
ไม่ติด
เดี๋ยวก็มา
มีติด
ไหนติดจากข้างไหนมา
น้ำพริกเผาไม่มีไม่เป็นไร มี
ยิงใหญ่
กินอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เขาบอกปลาก็กินค่ะหนูสมัคร
กินข้างไหนเนี่ย
ไม่รู้บอกปลา
อาจจะไม่มาเลย
เราได้ปลากาไปกี่ตัวละ
สอง
ฮะ
สองตะเพียนสอง
ได้ปลากา
ตะเพียนสาม
เวียนสาม
ตะเพียนสามกำมังหนึ่ง
เมื่อกี้เราได้ปลากาไป2ตัวครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูเด็ดกันครับวันนี้ทำเมนูเด็ดครับ นี่ครับปลากาเรานี่จัดเมนูเด็ดแล้วครับวันนี้
เอาเมนูอะไรพี่
ตอนเสร็จอีกทีครับ
วันนี้เราจะลาบนะครับ ฝีมือหัวหน้าผมเองครับผม นี่หัวหน้าผมนี่ จัดเลยครับเมนูลาบผมเดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จครับ นี่ทีมงาน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเราไปชมเมนูตอนเสร็จนะครับมานี่เรามาตกปลาต่อครับผม
มีสองเขียงไอ้โอ๊ต
รอดึงนะคือมันดึงอีก มันเหมือนมันมาเป็นฝูงนะมันเงียบๆไปเนาะ
มันมาเป็นฝูง อีกามาเป็นฝูง
รอ
แต่แค่เรายังหาจุดมันไม่เจอ
เออมันต้องอยู่ร่องฝั่งนู้นเนะอยู่แล้ว รอให้มันลมมันตกๆเลยลมมันแรงอ่ะ
เนี่ยตอนเนี้ย แดดเริ่มฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นเริ่มไม่มีละแต่ถ้าแดดฝั่งนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวได้ลุ้นแน่
รอเขาจะรอให้แดดฝั่งนี้ปิดใช่ไหม
เดี๋ยวได้ลุ้น20ถ้าแดดไม่มี
รอ
ไปไหนอ่ะอยู่กลางกินแล้ว อยู่
ไปรอก่อนดิ
กลางกินแล้ว หมดไปบิว ดูดิเห็นปะในกล้องเห็นทุกคนไหมล่ะ ไปหนึ่งสอง กิโลกิโล โอเค
เจ๋วเลยเฮ้ยมากินเนี่ย
รัวยับเลยน้องเขาขึ้นอีกแล้ว
กันเสียกันเสีย
ยิวลากยากเป็นไฟกันอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหจริงว่ะพี่กินอย่างแรงไอ้ตัวเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ใส่กระชังเลยใส่กระชังเลย
เดี๋ยวลูกตามา
ปั้นเลยปั้นเลยปั้นกวางเลย
กล้องมึงไอ้เหี้ยมึงไอ้อะไร เออไอ้เหี้ยกูลิโน่สี่ เออสวยดีวะ ลงหมดเลย
ปั้นกวางเลย เอากระดิ่งออกก่อนนะ
เดี๋ยวตั้งกลุ่มใหม่เลย เฉพาะกิจบ้านริมน้ำ
ลองปั้นดูปั้นกว้างเลย
ไม่มีอันใช่ไหม
เอากระดิ่งออกก่อนนะกระดิ่งอ่ะ ตอนกว้างอ่ะ
สภาพ
นี่วันนี้เราครับลาบปากกาของเรานี่
ลาบอะไรปลาอะไรวะ
ปากกาไปกาครับลาบครับเดี๋ยวจัดเลยครับเมนูเด็ดวันนี้ มีเครื่องดื่มเล็กน้อยครับผม มาครับ แน่
ถึ
ทีมงานครับผม
งเวลา
เฮ้ยเดี๋ยวส่งไลน์โออินฟอร์เมชั่นเลย
อันนี้ลาปากกาครับผมนี่มีนักดนตรีมาบอก
เรา
ทำงานโดนด่าเลยนะ
นักดนตรีนักดนตรี นักดนตรีนักดนตรี
เดี๋ยวแม่ก็รู้นะ
ใครเฮ้ย
เธอจะรู้บ้างไห
พาลูกชายก็มาเสีย
นี่โหนี่
ม
นี่ครับหัวหน้าครับหัวหน้าครับผม
ลูกชายนี่โอ๊คนี่
ใจฉัน
ลูกชายอะไร
ลูกชายพี่ปุ้มมามึงอ่ะ
มันเจ็บช้
ไอ้บิวล้างหน่อย
อันนี้ขนาดไม่เอาจริงนะเนี่ย ของจริงของจริง
ำ เฮ้ยผมถ่ายให้
ลองเลยลองเลย
เออบิวลองเลย
ลองนี่เอา
ที่เธอ
นี่ครับต้องลองครับต้องลองครับนี่
มาทิ่มแทง
ของจริง
ใจสี เงิน
แดงไอ้สัตว์
สิ้นดี ทุกคน
นี่
มาอะไรมา
เฮ้ มาบอกว่าฉั
มาบอกว่าฉั
น
น
ไม่ดี
ไม่ดีนี่ได้เว้ย
เจ้าใครเขา
รอคอด้วยรอคอด้วยรอคอด้วย
มา
มาบอกว่าเรา ไม่เข้ากัน
ของจริงว่ะ
จนวันนี้ ทำบาปทำคำ
โอ้โหถึงกับคอโตเลย ฟิวได้อะ
ร่วมกันมา
แน่นอนเลย
ให้เราลืมได้ก็ดี
เนี่ย
หัวใจดวงนี้ จะลืมได้ไง ใจมันรักใคร
รักปลาคนเดียวไอ้สัตว์
อ๋อไม่กินอ่ะ
เมียคนเดียว
อ๋อ
โอเคโอเค
ไม่ลงคลิปไง
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:38 น.ครับ 5:30 นนะครับ ผมขอจบทริปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตกปลาแม่น้ำนะครับครั้งแรกของผมครับวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ซึ่งเราก็ได้ปลาอีกาไป2ตัวนะครับแล้วก็ไปทำเมนูลาบนะครับลาบปลากากินกันครับก็อร่อยมากเลยนะครับผม ก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงขนาดนี้นะครับผมให้ดูผลงานที่เหลือนะครับผมว่ายังมีปลาอะไรอยู่ในกระชังนะครับ คือว่าเราได้ปลามาแล้วก็ไปทำกินกันนะครับครับผม นี่ครับนี่คือผลงานของเราครับที่เหลืออยู่นะครับ คือว่าผมเอาปลากาไป ลาบกินนะครับผม นี่ก็เหลือปลากระมังนะครับ เหลือปลากระมังปลาตะเพียนไม่กี่ตัวนะครับผม ก็ทริปนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมก็สนุกสนานกันไปครับผมทริปนี้ครับ เป็นการพักผ่อนครับวันหยุดครับวันนี้วันเสาร์ครับผม ครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณมากนะครับติดตามรับชมครับผมทริปหน้าว่ากันใหม่ครับผมกราบสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
มะนาว ต้องใส่สองลูก